คุณกำลังรับชมไทยบันเทิงครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรือดำน้ำไทยประเมินโอกาสรอดและยุทธศาสตร์ค้นหาเรือดำน้ำชมไททานิก ทีมกู้ภัยจากสหรัฐและแคนาดากำลังแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาเรือดำน้ำเพื่อการท่องเที่ยวที่พาผู้โดยสาร ห้า คน ลงไปใต้มหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อชมซากเรือไททานิกที่จมอยู่ใต้ก้นทะเลลึก สามพันแปดร้อย เมตร สำหรับอดีตราชนาวีไทยที่รับราชการมานานกว่า ยี่สิบ ปี อย่างนาวาโทสุระบรรจงจิต ผู้เคยประจำการฝึกในเรือดำน้ำชั้นลอสแองเจลิสของกองทัพเรือสหรัฐและเรือดำน้ำชั้น สองหนึ่งสอง เอ มาแล้ว ประเมินว่าปฏิบัติการค้นหาว่ายากแล้ว การเก็บกู้เรือดำน้ำขึ้นมายิ่งท้าทายยิ่งกว่า ต้องใช้ยานใต้น้ำแบบ อาร์ โอ วี ซึ่งทั่วไปลงไปได้แค่ หนึ่งพัน เมตร ซึ่งถ้าระดับเกือบ สี่พัน เมตร ต้องเป็นยานเฉพาะที่พิเศษมากๆ มีอยู่ไม่กี่ลำในโลก นาวาโทสุระกล่าวดังนั้นปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือที่ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ จึงน่าจะเรียกได้ว่ายากมากๆถึงยากที่สุดเลยก็ได้ ทั้งเรื่องของความห่างไกลจากชายฝั่ง และเรื่องความลึกของจุดที่เกิดเหตุ แล้วทีมกู้ภัยจะค้นหาเรือดำน้ำที่หายไปนาน สาม วันแล้ว กลางมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ไพศาลได้อย่างไร และพวกเขาต้องเผชิญความท้าทายอะไรบ้าง การค้นหาพุ่งเป้าไปที่จุดไหนลูกเรือและผู้โดยสารของเรือดำน้ำไททันขาดการติดต่อกับเรือหลักเหนือผิวน้ำคือโพลาร์พรินซ์หลังดำลงใต้ทะเลราวหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบแปดที่ผ่านมาเพื่อชมซากเรือไททานิก ช่วงเย็นวันจันทร์ที่สิบเก้ามิถุนายนผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าเรือดำน้ำมีออกซิเจนเพียงพอสำหรับการหายใจสี่วันหรือเก้าสิบหกชั่วโมงและวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนประเมินว่าเรือดำน้ำเหลืออากาศเพียงสามสิบชั่วโมงเท่านั้นจุดที่ตั้งของซากเรือไททานิกอยู่ห่างจากเมืองเซนต์จอห์นรัฐนิวฟันแลนด์ของแคนาดาราวเจ็ดร้อยกิโลเมตรส่วนปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือเรือดำน้ำมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่เมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐและแคนาดารวมถึงกองทัพเรือและบริษัทที่ประกอบกิจการใต้ทะเลลึกเชิงพาณิชย์เข้ามาช่วยเหลือในปฏิบัติการนี้รวมถึงมีการใช้เครื่องบินทางทหารเรือดำน้ำและทุ่นคลื่นโซน่าด้วย เรือที่นำเรือดำน้ำไททันไปยังจุดจมของเรือไททานิกคือเรือโพลาร์พรินซ์เข้าร่วมในการค้นหาด้วยเช่นเดียวกับเรือลากสายเคเบิลใต้ทะเลชื่อ Deep Energy และเรือลากจูงแอตแลนติกเมอร์ลินที่กำลังมุ่งหน้าไปยังจุดที่ขาดการติดต่อกับเรือดำน้ำอลิสแตรเกรกศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมศาสตร์ทางทะเล จากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนหรือ ยู ซี แอล ระบุว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ของปฏิบัติการนี้คือทีมกู้ภัยไม่ทราบเลยว่าต้องค้นหาเหนือผิวน้ำหรือก้นทะเล ซึ่งสภาพแวดล้อมการค้นหาแต่ละแบบก็เป็นความท้าทายเช่นกัน ด้านนาวาโทสุระบรรจงจิตประเมินกับ บี บี ซี ไทยว่าถ้าจะพูดถึงความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ทุกอย่างไม่ว่าจะติดอยู่ก้นทะเลหรือขึ้นมาผิวน้ำแล้วแต่ติดต่อไม่ได้ การค้นหาเหนือผิวน้ำหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐระบุว่าเรือสำหรับการวิจัยโพลาร์พรินซ์ได้ดำเนินการค้นหาบริเวณเหนือผิวน้ำมาตั้งแต่ช่วงเย็นวันจันทร์เรือโพลาร์พรินซ์เป็นเรือที่ใช้ลำเลียงเรือดำน้ำไปยังจุดที่ซากเรือไททานิกจมอยู่และเป็นเรือสนับสนุนการเดินทางชมซากเรือจากเหนือผิวน้ำ ขณะที่เครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งสามศูนย์ Hercules จำนวน สาม ลำ สอง ลำจากสหรัฐและ หนึ่ง ลำจากแคนาดาได้เข้าร่วมในการค้นหาเรือดำน้ำเหนือผิวน้ำด้วยเช่นกันโดยพยายามค้นหาจากน่านฟ้าจนถึงเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐระบุว่าได้ดำเนินการค้นหาครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรแล้ว แฟรงค์โอเว่นอดีตผู้อำนวยการโครงการด้านเรือดำน้ำและปฏิบัติการช่วยเหลือของออสเตรเลียบอกกับ บี บี ซี ว่าเรือดำน้ำอาจส่งสัญญาณถึงทีมกู้ภัยได้หากขึ้นสู่ผิวน้ำได้สำเร็จ เรือดำน้ำจะมีเครื่องส่งสัญญาณวิทยุและสัญญาณ จี พี เอส เขากล่าวและยังมีสัญญาณไฟและเครื่องสะท้อนสัญญาณเรดาร์เพื่อช่วยให้ทีมค้นพบตัวพวกเขาด้วยแต่ถ้าเรือดำน้ำไม่สามารถส่งสัญญาณได้ด้วยเหตุผลบางประการศาสตราจารย์เกรกระบุว่าเรือดำน้ำมีขนาดเท่ารถตู้และทาสีขาวไว้ทำให้ค้นหาเจอได้จากทางอากาศแต่ก็ยังถือเป็นความท้าทายอยู่สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายรวมถึงทัศนวิสัยที่ย่ำแย่ยังถือเป็นความท้าทายที่ทีมค้นหาต้องเผชิญด้วยเช่นกันการค้นหาใต้ทะเลลึกทีมค้นหายังต้องกวาดลานค้นหาพื้นที่ใต้ทะเลลึกที่อาจลึกลงไปถึงเกือบ สี่ กิโลเมตรเพื่อค้นหาเรือดำน้ำที่มีขนาด หกจุดเจ็ด เมตรเพราะสัญญาณวิทยุและ จี พี เอส ไม่สามารถใช้งานได้ใต้ทะเล หน่วยยามชายฝั่งยืนยันกับสื่อว่าได้ขยายการค้นหาไปใต้ทะเลลึกแล้วโดยเครื่องบิน พี ทรี Aurora จากแคนาดาได้เดินทางถึงพื้นที่ค้นหาและดำเนินการใช้คลื่นโซรวมถึงปล่อยทุ่นโซน่ารอบรัศมีการค้นหาแล้วทุ่นคลื่นโซน่าสามารถตรวจจับและและพิสูจน์คุณลักษณะของวัตถุที่เคลื่อนอยู่ในทะเลได้เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ทางการทหารเพื่อค้นหาเรือดำน้ำฝ่ายศัตรู ทุ่นคลื่นโซน่าจะใช้การฟังเสียงที่เกิดจากใบพัดหรือเครื่องจักร รวมถึงเสียงที่เกิดจากลูกเรือ เช่นการเคาะตัวถังเรือ เรียกว่าการตรวจจับเชิงรับ หรือไม่ก็สามารถส่งคลื่นโซน่าเพื่อปิง หรือทำให้เกิดการสะท้อนกลับมายังตัวรับคลื่น เรียกว่าการตรวจจับเชิงรุก เพื่อจับสัญญาณว่าคลื่นกระทบกลับมาจากวัตถุใดได้ แต่โอเว่นเตือนว่ามันยากมากที่จะค้นหาเรือดำน้ำลำนี้ เพราะอยู่ใต้ทะเลและมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก อีกทั้งมีแนวโน้มสูงที่เรือดำน้ำจะอยู่ใจกลางเศษซากของเรือไททานิกที่กระจัดกระจายอยู่ก้นทะเล ตอนที่เรือล่มและจมลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มันเหมือนการค้นหากับระเบิดใจกลางกับระเบิด เขาบอกกับ บี บี ซี พร้อมเสริมว่ามันยากมากที่จะแยกแยะว่าอะไรคือก้อนหินหรือไม่ใช่ก้อนหิน ไททันมีกลไกรับมือมาตรการฉุกเฉินอะไรบ้าง เรือดำน้ำขนาดเล็กนี้หรือที่บางสื่อเรียกว่ายานดำน้ำแตกต่างจากเรือดำน้ำทั่วไป องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติระบุว่าเรือดำน้ำเคลื่อนตัวสู่มหาสมุทรได้ด้วยตนเองจากท่าเรือ แต่ยานดำน้ำมีพลังงานจำกัดทำให้ต้องใช้เรือแม่เพื่อปล่อยและเก็บกู้ขึ้นมา เมื่อปีที่แล้วเดวิดโปกิลผู้สื่อข่าวจากสถานีข่าว ซี บี เอส ได้เข้าร่วมในการเดินทางของโอเชียนเกตเพื่อไปชมซากเรือไททานิก เขาได้รับแจ้งจากทางบริษัทว่าไททันมีระบบความปลอดภัยเจ็ดอย่างที่จะช่วยให้กลับขึ้นสู่ผิวทะเลได้ ได้แก่การทิ้งน้ำหนัก สามารถปลดทิ้งท่อตะกั่วสามท่อด้วยระบบไฮดรอลิกเพื่อทำให้ลอยตัวขึ้นได้ ทิ้งน้ำหนักแบบกลิ้ง หากระบบไฮดรอลิกไม่ทำงาน ลูกเรือและผู้โดยสารในเรือดำน้ำสามารถพลิกตัวเรือได้ด้วยการเคลื่อนตัวไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อกลิ้งเรือดำน้ำไปอีกด้าน จนทำให้ท่อถ่วงน้ำหนักถูกปลดออกเองด้วยแรงโน้มถ่วง ถุงอับเฉาสามารถใช้มอนิเตอร์เพื่อปลดทิ้งถุงบรรจุเหล็กที่แขวนอยู่ใต้เรือดำน้ำได้ สลัก สลักที่จะละลายในน้ำทะเลหลังเวลาผ่านไป สิบหก ชั่วโมงทำให้ถุงอับเฉาถูกปลดออกมาโดยอัตโนมัติในกรณีที่ระบบไฟฟ้าและไฮดรอลิกล้มเหลว ทางด้านของเครื่องยนต์ส่งแรงดันทำให้เรือขึ้นสู่ผิวน้ำได้ ทางด้านของขาเรือดำน้ำผู้บังคับเรือสามารถปลดปล่อยขาเรือดำน้ำเพื่อทิ้งน้ำหนักและนำเรือลอยสู่ผิวน้ำได้ ทางด้านถุงอากาศลูกเรือสามารถเป่าอากาศใส่ถุงอากาศด้านนอกเพื่อทำให้เรือลอยตัวขึ้นมาได้มาตรการฉุกเฉินเหล่านี้สอดคล้องกับที่นาวาโทสุระเคยรับการฝึกและมีประสบการณ์ตรงในการลงยานดำน้ำกู้ภัยขนาดเล็กในสิงคโปร์และฝึกในเรือดำน้ำขนาดใหญ่ของกองทัพเรือสหรัฐหากเป็นเรือดำน้ำทางทหารทั่วไป มาตรการแรกหากเผชิญเหตุฉุกเฉิน คือขึ้นสู่ผิวน้ำฉุกเฉิน ซึ่งมีหลายวิธีการอาทิ ปล่อยน้ำหนักถ่วงฉุกเฉิน อัดอากาศไล่น้ำในตัวถังออก ไปจนถึงกระสวยฉุกเฉิน กรณีเรือดำน้ำไม่สามารถลอยตัวขึ้นมาได้ แต่ถ้าเป็นยานขนาดเล็กแบบนี้ ทางเลือกที่จะทำได้ก็น่าจะจำกัดน้อยลง อดีตทหารเรือไทยที่ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาอิสระ และผู้เชี่ยวชาญด้านเรือดำน้ำบอกกับ บี บี ซี ไทย ทีมกู้ภัยต้องทำอย่างไร หากเรืออยู่ก้นทะเล พลตรีจอห์นเมาเกอร์ จากหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐระบุว่าต้องใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษเพื่อช่วยเหลือเรือดำน้ำหากพบว่าเรืออยู่ที่ก้นทะเล โดยเขาร้องขอการสนับสนุนจากทั้งกองทัพเรือสหรัฐและภาคเอกชน ตามข้อมูลของบริษัทโอเชียนเกต เรือดำน้ำไททันเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำและยานดำน้ำแบบบังคับด้วยมนุษย์เพียงห้าลำในโลกที่สามารถดำลงไปถึงซากเรือไททานิกได้ ซึ่งอยู่ลึกลงไปถึง สามพันแปดร้อย เมตรใต้ผิวทะเล ศาสตราจารย์อลิสแตร์เกรกจาก ยู ซี แอล วิเคราะห์ว่าหากไททันอยู่ที่ก้นทะเลแล้ว ไม่สามารถพาตัวเองขึ้นสู่ผิวทะเลด้วยตนเองได้ ตัวเลือกนั้นถือว่ามีค่อนข้างจำกัด ตัวเรือดำน้ำอาจยังมีสภาพดีอยู่ แต่ถ้ามันจมลึกกว่า สองร้อย เมตร จะมีพาหนะเพียงไม่กี่ลำที่สามารถดำลงไปใต้ทะเลลึกระดับนั้นได้ และแน่นอนว่านักประดาน้ำก็ลงไปไม่ถึง รวมถึงพาหนะสำหรับการกู้ภัยทางทะเล ไม่สามารถลงไปลึกถึงจุดที่ซากเรือไททานิกจมอยู่ได้แน่ๆ ดังนั้นความพยายามช่วยเหลือเรือดำน้ำไททันที่ความลึกก้นทะเลระดับนั้นจะต้องใช้พาหนะควบคุมทางไกลแบบไร้คนขับหรือ อาร์ โอ วี เรือวางสายเคเบิลใต้ทะเลชื่อ Deep Energy ที่เดินทางถึงบริเวณจุดค้นหา มีศักยภาพในการใช้งาน อาร์ โอ วี ได้ ตามข้อมูลจากนักชีววิทยาทางทะเล เดวิดเมียนส์ แต่ยังไม่แน่ชัดว่าทางเรือได้ปล่อย อาร์ โอ วี ลงไปในทะเลหรือลงไปถึงความลึกดังกล่าวหรือยัง กองทัพเรือเองก็มี อาร์ โอ วี ที่สามารถดำเนินงานในความลึกระดับนั้นได้ และเคยใช้เก็บกู้ซากเครื่องบินรบที่ความลึก สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร ในทะเลจีนใต้เมื่อปีที่แล้วมาแล้ว ในครั้งนั้นกองทัพได้ใช้ อาร์ โอ วี เกี่ยวซากเครื่องบินรบเข้ากับตะขอยก เพื่อดึงซากขึ้นมาด้วยเครื่องยกที่อยู่บนเรือเก็บกู้เหนือผิวน้ำ เดวิดเมียนส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บกู้ทางทะเล ระบุว่าหาก อาร์ โอ วี ค้นพบเรือดำน้ำไททัน ก็สามารถช่วยเหลือเรือดำน้ำขึ้นมาได้เช่นกัน โอกาสรอดชีวิต อากาศภายในเรือดำน้ำไททันที่ลดลงเรื่อยๆ ทำให้เกิดข้อสงสัยถึงโอกาสรอดชีวิตของลูกเรือและผู้โดยสาร ห้า คน ซึ่งนาวาโทสุระได้ตอบคำถามที่มีประชาชนทั่วโลกสอบถามเข้ามา ผ่านหน้าการรายงานสดของ บี บี ซี ภาคภาษาอังกฤษตลอดคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ในมุมมองของนาวาโทสุระยังไม่กล้าประเมินถึงโอกาสรอดชีวิตแต่หากประเมินช่วงเวลาที่เรือดำน้ำขาดการติดต่อไป คือหลังลงไปใต้น้ำ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที หมายความว่าเรือน่าจะอยู่เกือบถึงก้นทะเลแล้ว ถ้ายังรอดอยู่ การลงไปช่วยก็ยากมากๆ หรือถ้าขาดการติดต่อไปเลยก็มีโอกาสว่าเกิดความเสียหายร้ายแรง หรือว่าตัวยานเสียหายจนกระทั่งน้ำทะเลเข้าไปได้ เป็นไปได้หลายอย่างเขากล่าว นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเรื่องราวของเรือไททันเรือดำน้ำที่พาผู้โดยสารไปชมซากเรือไททานิกครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ